หวานบัวลอยบัวลอยอ่ะบัวลอยบัวลอยอ่ะอ้าม
อ้วน อ้วนต้วนอ้วงตวงตวงหวงอัตตะอุ้งตวงตวงหวงอะตวง
อยากกินอะไรอีกคะกินอะไรดีอ่ะยำโลยำโลยำโล
หนูอยากกินอะไรคะ แยมโล
ยำโลอ่ะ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 อ้ามอ้า
อะแยมโลแยมโลลูก กลืนเก่งแล้วนะคะคุณหมอพรุ่งนี้ก็ได้เจอว่าน้องกลืนเก่งตอนนี้เอาอะไรคะ
เอาอะไรอีกดีคะไก่ย่างไก่ย่างไหมไก่ย่างไก่ย่างอ่ะไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างอ่ะอ่ะอ่ะ
เอา อะไรคะไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างแม่ขอไก่ย่าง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  เป็นไงบ้างไก่ย่างมันรสชาติเป็นไงบอกเขาว่าแม่ อะไก่ย่างลูกไก่ย่าง อีกคำ
เอาถั่วดำไหมคะถั่วดำ
ถั่วดำ
ถั่วดำเอาถั่วดำอีกไหมคะ
ถั่วดำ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  อ้ำ
อร่อยไหมคะเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ว้ายว้ายว้ายดึงอีกแล้วลูก
เฮ้ย
ไม่เอาไม่ดึงไม่ดึง
เอากิฟติดผม
ไม่ดึงไม่ดึง
พี่ต๋องไปหากิฟมาติดผมให้หน่อย
ไม่ไม่ดึงแม่ขอร้องแม่ขอร้องไม่เอา
พี่ต๋อง
ไม่ดึงนะ รักแม่นะ
มีแต่ผมติดกิฟได้ไหม
รักแม่นะ
เร็วๆหลุดแล้วนะ
ไม่ดึงนะลูกไม่เอานะคะ
ให้เราไปหากิฟติดผม
ไม่ดึงเจ็บ
แล้วผมมาติดกิฟได้ไหม
ไม่ดึง อ๋อยัง น้องดึง
อ่ะส้มตำส้มตำแม่บอกว่าอยากกินส้มตำมาส้มตำ
กินส้มตำอ่ะไอ้บ้านหนูส้มตำค่ะ
ไหนอะกิฟอยู่ไหนอะ
บนหัวนอนค่ะ
อ่ะดูหน้ากินส้มตำเนี่ยเผ็ดไปเหรอลูกเผ็ดเหรออ่ะกินส้มตำกัน
เผ็ดไหมคะ เฮ้ยเผ็ดค่ะแม่ แม่จ๋าเผ็ดจ้า
เผ็ดไหมเผ็ด
เอาส้มตำกินไม่ได้กินไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กินอะไรดี
เคี้ยวด้วยนะคะ ประเด็นคือ ลูกสาวดิฉันเคี้ยวด้วยค่ะเคี้ยวด้วยไม่ได้กินธรรมดา
ไม่รู้อะหาเองอะกิฟอะไม่เห็นมีอะ
เดี๋ยวค่ะ กัดหนม
อ่ะหมูทะหมูทะหมูทะมาอีกแล้ว
ทำไม
หมูทะหมูทะ
เอาหมูกระทะใช่ไหม
อ๋อ ตอนนี้กำลัง
ปิ้งย่างปิ้งย่างปิ้งย่างอ่ะ
อ่ะอ่ะ
หัดกลืนหัดกลืนคุณหมอคะกลืนได้แล้วนะคะลูกดิฉันกลืนได้แล้ว ต่อไปเลยค่ะจะกินอะไรคะ
ชาบู
ชาบู
อ่ะ
ชาบูเป็นไงลูก
หมาล่าไหมหมาล่าหมาล่า
เอาหมาล่าเผ็ดเลยเหรอหมาล่าเผ็ดเหรอลูกหลุดเลยโอ้น้อย หมาล่าเผ็ดไหมลูก เผ็ดไหมบอกแม่ก่อนเผ็ดไหม ฮะหมาล่าเผ็ดหมาล่าย่างก่อนย่างย่างย่างหมาล่า เคี้ยวด้วยค่ะเคี้ยวให้ดูด้วยเคี้ยวเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
คุณวราพรบอกว่าให้เอามะม่วงสุกสุกสุกอ่ะ แตะแตะลิ้นเขาหน่อย
ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไอ้นี่แล้วเหรอปอกแล้วเหรอไม่มีแล้ว มีแต่เป็นลูกๆยังไม่ได้ปอก
กระท้อนได้ไหมกระท้อนได้ไหมคะ
ถ้าแตะได้แต่อย่าให้กินเลย
ไม่กลืนไม่กลืนแตะแตะเฉยๆหนู
ให้เขารู้รสเงี้ยเขาจะท้องเสียไหมอะ มันเยอะจัด
กระท้อนนี่มันจะถ่ายหรือเปล่า
ค่ะบอกว่าแม่เสียง
เอาลูกหมูอยากกินกุ้งอ่ะแม่จ๋า
กุ้งย่างกุ้งแม่น้ำแม่น้ำกุ้ง
กุ้งย่างอ่ะใช่ใช่ อ่ะกุ้งแม่น้ำ
กุ้งอ้ามอ้ามเคี้ยวด้วยลูกเคี้ยวด้วยเคี้ยวเคี้ยวด้วยเคี้ยวเคี้ยวให้ดูกัน เคี้ยว เคี้ยว ดูว่าเลย
เนี่ยเขากินกันเนี่ยอร่อยอร่อยดูคนนั้นดิ
เฮ้ยหัวเราะดิหัวเราะ ว่าไปขำเขาไม่ได้นะลูกคนแก่คนเฒ่าเขานอนกันลูกเขาตื่นมาตีสี่ ตีสี่ตื่นมาเนี่ยแล้วดูเลย ดูนอนอ้าวอีกเว้ยป้าด ดูว่าหัวเราะ โอ้ยอย่าดิ้นโอ้โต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 ไปบัดดีพ่อพ่อแม่ขอบคุณพรอันประเสริฐนะคะอ้วนกลืนได้นะคะคุณหมอขาพรุ่งนี้กลืนได้แล้วทางนี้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 กลืนเนี่ย สุดท้ายแล้วกุ้งย่างตัวสุดท้ายแล้วลูกอ่ะ
คุณสุธิดาบอกว่าน้องน่าจะอิ่มแล้วนะคะกินหลายอย่างมาก
หนูอิ่มหรือยังลูก ดูหน้าลูกยิ้ม อิ่มแล้วยังลูกอิ่มจะยังคะคุณน่าจะอิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วนอนได้ใช่ไหมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ให้พรหนูด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องลุ้นเที่ยงคืนวันนี้ห้ามกินอะไรอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็ ลุ้นกันว่าพรุ่งนี้แขนขาหน้าอกหน้าท้อง แม่ขอพรใดๆอันประเสริฐในโลกนี้ให้เกิดขึ้นกับหนูนะน้องกอหญ้า พรและบุญที่แม่มีหมดแม่ให้หนูหมดเลยนะคะ แม่รักหนูนะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เมตตาหนูเลย นะทางนี้ลูก ทางนี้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 ขอบคุณค่ะขอบคุณสวยๆกัน อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตรงสวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บแตะจุ๊บจุ๊บ
คำสุดท้ายแม่แม่
เขาชอบมากเลยนะคะเสียงหัวเราะเสียงเพลงเนี่ยเขาชอบมาก
ชอบมาก ไม่อันนี้แม่เขาบอกว่าให้กินมะม่วงหน่อยอ่ะนี่แกงมะม่วงนะคะ
อ่ะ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 
อ่ะเคี้ยวดิลูกเคี้ยวด้วย อร่อยไหมลูก
อ๋อตอนนี้อยู่ในโหมดกินผลไม้ใช่ไหมคะอ่ะมังคุดด้วยค่ะมังคุดมังคุด
ใช่ค่ะ มังคุดด้วยค่ะมังคุด
อ่ะอ่ะอ่ะ
กับนมด้วยค่ะกับนม
อ๋อต้องกินผลไม้คู่กับนมค่ะ
นมค่ะนมจะอร่อยมีประโยชน์นะคะตูดจะเบี้ยวด้วยนะคะ
ค่ะ
คำสุดท้ายนะคะให้พ่อพ่อแม่แม่เห็นว่าหนูกินอร่อยนะคะอ่ะ อ้ามก่อนอ้ามมาเคี้ยวด้วย อ่ะ อาหารทิพย์ก็อร่อยไหม ว้าวกินยานอนดีกว่า มาดูแล้วกินยาส่งลูกกินยากัน มาเลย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 เอามาเลยมาเลย แม่ไม่กัดไม่กัดแม่ไม่กัดแม่ลูกรักแม่ไหม รักแม่ไหม แม่ ต้องขอบคุณนะป้าย่าจะบีบ ยาไว้นะ
คุณสุธิดาบอกว่าเจริญอาหารมากลูก
คุณแม่สุธิดาคะกางเกงจะหลุดตูดพูดตูดอุ๊ย
น้อง น้องกี่เดือนละคะน้องอีกวันที่29 นี้
ตูดแล้ว 29 เดือนนี้ค่ะ
วันที่29เดือนนี้นะคะน้องครบ1 ขวบค่ะ
ใช่น้องครบ1 ขวบ29นะคะแต่พรุ่งนี้เราต้องมาลุ้นน้องกันก่อน ต้องมาลุ้นพรุ่งนี้ต้องมาลุ้นก่อนเนาะ
หนูกินเก่งมากเลยลูก
หนูเก่งที่สุดชุบหนูอิ่มยังลูกเลยยังคะเลยยังคะ เลยยังคะ เลยยังคะ เลยยังคะลูกฮะ เลยยังทุกค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกเจ้าสวยๆกันลูกต้องกินยาก่อนนะคะวาย วาย ทุจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋ากินทุจ้าก่อนทุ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  จ๋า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 อ่ะตอบปากให้พ่อพ่อแม่แม่ดู ลืมตาเขิน วันนี้อ่ะอัดกลืนให้เอาพ่อแม่แม่อุ้ยอุ้ยไม่เอาหนูเดี๋ยวนี้หนูแรงเยอะมากเลยลูกเดี๋ยวแม่ให้เต้นดูอ่ะมาเต้นให้พ่อพ่อแม่แม่ดู1 2อ่ะ อ่ะ1อ่ะ2อ่ะ3อ่ะ ทางนี้ลูกทางนี้อ่ะสวัสดีสวยๆกัน เดี๋ยวหนูต้องนอนแล้วค่ะสวัสดีสวยๆทำไงลูกรักๆก่อนสวัสดีค่ะรักรัก ไม่เต้นไม่เต้นเดี๋ยวน้องเหนื่อยลูกเดี๋ยวน้องเหนื่อยเดี๋ยวน้องเหนื่อยเดี๋ยวน้องเหนื่อย ไม่เต้นแล้วนะคะเดี๋ยวน้องเหนื่อยอ๋อ วาย
คุณสุดารัตน์ถามว่าขออนุญาต สอบถามนะคะน้องพอที่จะเดินได้ไหมคะ
เดี๋ยว suction แป๊บนึงนะเดี๋ยวตอบหนูตอบ